ฮัลโหล皆さんฮิโรมาแล้ว 10 ปีของ SUGOI JAPAN ผมร่วมมาในงาน SUGOI JAPAN FEST 2024 Presented by The Mall Life Store งานนี้ผมจัดทั้งซูชิโอมาคาเซโชว์มาสเตอร์บินตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ ภูมัตสึบะจากจังหวัดโตโตริอร่อยมากและก็หากินยากด้วยนะ เฉพาะฤดูนี้เท่านั้นนะโห คุณชอบปลาดิบใช่ไหมครับ มีอยู่แล้วครับปลามากุโร่ผมเคยดำน้ำจับในทะเลจำได้ไหมรายการเราเนี่ยจำได้ไหมครับ อันนั้นแหละครับฮมมากุโร่นะครับ มาจากนากาซากินะครับ เอามาเลยในงานนี้นะครับ พร้อมคาเฟ่ขนมหวานจากโตเกียวขายในประเทศไทยเป็นครั้งแรกด้วยครับ และร้านอาหารญี่ปุ่นอีกมากมายเลยนะครับ เตรียมทองไว้ด้วยนะ งานนี้เรายังมีกิจกรรมมาให้เล่นสนุกกันทุกวันเลยนะครับ มี voucher ตั๋วเครื่องบินมาแจกด้วยโห เต็มที่เลยนะฮิโร่ อย่าลืมนะครับ วันที่ 22-25 กุมภาพันธ์นี้แหละครับ ที่ The Mall Life Store บางกะปินะครับฮิคารุกับชุนนะ มาด้วยนะ มาตั้งแต่ตื่นเต้นมากเลย bye bye see you.